สวัสดีครับ ก็พบ พ้อ กับช่องดอก channel รถไถชน มื้อนี้ก็ รีวิว ขึ้นโครงครับผม ขึ้นโครงของ ระบบตัดหญ้านะครับผม ตัดหญ้า ด้านหลังสำหรับรถไถดัดแปลงเรานะครับ ตัวนี้ สิบ่ได้ใช้เพลาอำนวยกำลังหรือว่าเพิ่ม เพลาติดไว้ตรง ชุดหลังคือจั่งรถไถ ดัดแปลงค่ายอื่นนะครับ ท่านอื่นนะครับ เพราะว่า อันนี้ผมคือตอบโจทย์ให้ลูกค้าให้ ต้นทุนน้อยที่สุดนะครับผม คือบ่ถึง กับลงทุนถึง 20,000 30,000นะครับผม อันนี้อยู่ในแค่งบแค่10,000เดียวนะครับผม ตัวนี้ก็ ใช้ระบบแบบเฟืองเฉียงนะครับผมบ่แม่น ดอกจอกนะครับผม ตัวนี้เป็นเฟืองเฉียง ข้อดีของเฟืองเฉียงก็คือ เงียบครับผม ถือว่าได้เงียบเลยครับ ระบบหล่อลื่นของกระปุกเกียร์ตัวนี้ใช้น้ำมันนะครับผม บ่แม่นดอกจอกนะครับผม ดอกจอกผมเคยซื้อมาแล้วครับผม มีปัญหาคือว่าเสียงโคตร โคตรจะดังเลยล่ะครับ มันหอน ผมเลยไปเห็นตัวนี้อยู่ใน Lazada ครับ แต่ว่าก็ราคาก็ ถือว่าก็สูงนิดนึงครับ แต่ว่าบางท่านอยาก สิซื้อเฟืองมาดัดแปลงเองก็มีนะครับผมใน Lazada คือเฟืองตัวนี้มีขาย แต่ว่าตัวนี้ผม บ่มีโอกาส บ่มีเวลาหลายนะครับผม เพราะลูกค้าก็คือนัด ใกล้เวลาได้แล้ว เทิง ลงนาลงข้าว เทิงงานลงงานแหน่ แนวเจ้าของมีงานประจำนะครับ ตัวนี้เป็นงานอดิเรกของผมนะครับ ว่างจั่งได้มาเฮ็ดนะ ตัวนี้ มื้อนี้ผมมาขึ้นโครงนะครับผม แต่ว่า หลักๆนี่คือสิเป็นตัว ป้องกันบ่ให้เศษวัสดุกระเด็นออกนะครับผม แต่ว่าบ่ทันได้จบนะครับผมต้องเพิ่ม ตัวโครงเหล็ก ดามอีกนะครับผมจะใช้เหล็กฉาก นิ้วครึ่งนะครับผมดาม ให้เพิ่มความแข็งแรงนิดนึงนะครับผม จับจุดจับหยัง เพิ่มอีกนิดนึงนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวแรกเลย ครับ จั่งใดก็ขอฝากด้วยนะครับ ช่องรถไถทุนน้อย จอกดอกแจกแดก Channel นะครับ ก็บ่มีหยังมากมายครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ รีวิวการใช้งานของเครื่องตัดหญ้าติดรถไถเดินตามนะครับ สวัสดีครับ